สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่อง UROZUMI นั่นเอง เย้ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กัน เริ่มจากคำถามข้อที่ 1 ก่อนเลย คำถามข้อที่ 1 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมครับ อันที่ 2 ใจเย็นๆก่อนครับ เดี๋ยวมันก็มาเองครับ อันที่ 3 ใช่ครับ แต่ว่านางไม่นับเป็นกาชา story นะ อันที่ 4 เคยครับ เคยเล่นโปเกมอนยูไนท์มาก่อน อันที่ 5 น่าจะมี 10 กว่าโลกนะฮะ ถ้าจะไม่ผิด อันที่ 6 น่าจะเป็นน้องเชอรี่จากเรื่องโรงเรียนลี้ลับครับ อันที่ 7 ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นบัวจากเรื่องอัญมณีนาคีครับ ต้องเรื่องนี้เลย Survivor Anti ฮะ ที่กำลังจะมาถึงครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมเป็นผู้ชายครับใน EP แรกฮะ อย่าลืมกลับไปดู EP แรกด้วยนะครับ อันที่ 1 ไม่เคยฮะ อันที่ 2 ตอบไปแล้วนะฮะ อันที่ 3 ไม่ครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำไมครับ 4ผมเป็นผู้ชายฮะ อันที่ 5 มี 5 คนครับ อันที่ 6 5 5 5 บวก อันที่ 7 เดี๋ยวก็มาเองฮะ แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าของช่องฮะ อันที่ 8 ผมสั้นฮะ อันที่ 9 อายุ 14 ฮะ อันที่ 10 ชอบสีฟ้าฮะ เคยตอบไปแล้วนะ EP แรกอะตอบไปแล้วฮะ เป็นหนุ่มวายนิดหน่อยฮะ 1 เล่นฮะ เล่น Roblox กับ ROV ฮะ 2 มีฮะ มีในชุมชนเลย 3 ชอบแคทมากที่สุดฮะ เพราะว่าเป็นตัวละครตัวแรกในการออกแบบเลย 4 น่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงฮะ หรืออาจจะมากกว่า 1 ชั่วโมงฮะ 5 นอนเล่นฮะ ไม่ก็หาอะไรดูฮะ 6 พี่แป้งซีบิงนั่นเอง เพราะว่าเป็นไอดอลคนแรกเลยที่เรารู้จักฮะ 1 ธันวาคมวันที่ 26 ครับ 2 อยู่ม.2 ฮะ 3 ตอบไปแล้วครับ 5 ใช้กาชาเนบูล่าทำคลิปครับ 6 ตอบไปแล้วครับ 7 8 ตอบไปแล้วครับ 9 ชอบแมวครับ ชอบครับ ก็ชอบครับ แต่ว่าอยากทำแนวอื่นบ้างครับ ไม่มีครับ จบไปแล้วครับ 1 ไม่ชอบมะเขือเทศฮะ 2 ทำความรู้จักกันมากขึ้นฮะ 3 ตอบไปแล้วครับ 4 ไม่ชอบวาดรูปครับ เพราะว่าผมวาดเหมือนเด็กอนุบาลวาดรูปเลยครับ 5 ตอบไปแล้วครับ อาจจะมีฮะ ถ้าหากว่าผู้ติดตาม 8,000 คนแล้วนะ 1 ชอบแมวฮะ 2 มังกรโบราณกับจอมเวทเขียวครับ 4 ตอบแล้วครับ มีฮะ ใจเย็นก่อนนะครับ 1 2 3 4 ตอบแล้วฮะ ใช่ครับ ผมพากย์เองทุกตัวเลย 1 ตอบไปแล้วครับ 2 เพราะอยากเป็นยูทูบเบอร์ฮะ และอยากได้เงินฮะ 1 เดี๋ยวทำแน่นอนฮะ ใจเย็นก่อนครับ 2 ตอบแล้วครับ 3 ตอบแล้วครับ 1 2 3 4 5 ตอบแล้วครับ 6 เป็นคนจังหวัดประจวบครับ 7 ตอบไปแล้วฮะ 8 เดี๋ยวเปิดครับ ใจเย็นๆก่อนนะ ขี้เกียจตัดฮะ ได้หมดฮะ แล้วแต่เลย ไม่ว่าจะเพศไหนก็มีข้อดีข้อเสียฮะ 1 2 3 ตอบไปแล้วครับ ชอบไอติมรสช็อกโกแลตแล้วก็รสวานิลาครับ 6 แคนตาลูปกับแอปเปิลครับ ทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วก็หาไอเดียใหม่มาทำคลิปฮะ แล้วก็ฝึกตัดเยอะๆครับ 1 ตอบไปแล้วฮะ 2 กางเกงครับ เป็นผู้ชายครับ 3 ตอบไปแล้วครับ 4 ไม่มีครับ มีแต่พัดลมครับ เวลเสียงเร่ร่แล้วก็อากาเมะคิวเลอร์แล้วก็ดาบพิฆาตอสูรครับหนึ่งตอบไปแล้วครับสองเล่นครับหนึ่งสองตอบไปแล้วครับแหมคุณทีน่าก็แบบนี้เราต้องเคลียร์กันเยอะเลยนะคะ
ส่วนคำถามข้อที่สองก็ข้ามๆมันไปเถอะเนาะ
ก็ปกตินะอนิเมะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายฮะหนึ่งสองสามสี่ตอบไปแล้วฮะห้าทำครับ อย่าลืมไปติดตามใน TikTok ด้วยนะ
หกน่าจะวันที่ 28
พฤศจิกายน 2024 ฮะหนึ่งสองตอบไปแล้วครับ ขอบคุณครับหนึ่งรู้จักตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยฮะ เพราะเรื่องวายฮะเพราะตอนเด็กๆมันดูเพลินดีสองเริ่มทำวันที่ 8 เมษายน 2024 ฮะสามแล้วแต่ความขี้เกียจของเจ้าของช่องฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าตอบไปแล้วนะครับหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาเองฮะใจะเย็นๆก่อนสองตอบไปแล้วฮะ เล่นฮะยูครับหนึ่งตอบไปแล้วฮะสองแคทครับสามตอบแล้วครับสี่อันนี้ครับหนึ่งสองตอบไปแล้วฮะสามไม่ได้เล่นครับสี่ตอบไปแล้วครับ แต่งรูปไม่เป็นฮะ แล้วก็ใช้ ibisPaint ไม่เป็นฮะ ยากฮะ ถ้าเราไม่ฝึกตัด ถ้าเราตัดไปเรื่อยๆมันก็จะง่ายเองฮะหนึ่งตอบไปแล้วฮะสองก็ชอบฮะ ในชุมชนมีฮะ แต่ระบุเป็นตัวเลขไม่ได้ฮะ หมายถึงสี่คนนั้นอะเป็นไบค์ฮะ ชอบเพศไหนก็ได้ฮะ ตอบไปแล้วฮะ ตอบไปแล้วครับ ผมคงจะสอนโหลดคุณไม่ได้ครับ ใน YouTube มีสอนโหลดอยู่นะหนึ่งสองตอบไปแล้วฮะสามมีฮะสี่มีห้าตัวครับห้าไม่มีครับหนึ่งสองตอบไปแล้วฮะสามกาชาสตอรี่แล้วก็ cast เกมครับหนึ่งก็ชอบฮะสองก็ตอบไปแล้วฮะ อะไรคือเกย์ไหนฮะหนึ่งตอบไปแล้วฮะสองก็ได้ทั้งสองอย่างฮะสามก็ได้ฮะ ให้เห็นแค่แป๊บเดียวไป slow เอานะฮะ ตอบไปแล้วฮะหนึ่งตอบไปแล้วฮะสองสามเอาไว้ตอนรับคำท้าแล้วกันเนาะ แล้วทำไมผมต้องใส่อ่ะหนึ่งสองมันมีอยู่ในกาชาเดบูล่าฮะสามยังไม่เคยฮะ แต่ว่าก็อยากลองทำดูนะฮะ แต่ผมไลฟ์สดไม่เป็นอะสิห้ารักทุกคนเลยฮะ ตอบไปแล้วครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวก็มาครับใจเย็นก่อนนะก็ผมบอกว่าผมเป็นไบค์ไงครับ เดี๋ยวมีครับ อย่างครับในชุมชนเลยครับหนึ่งสองตอบไปแล้วฮะ น้ำที่ชอบคือโกโก้ครับสี่ชุดกันหนาวสีฟ้าฮะห้าชอบฟังเพลง T-pop ครับ ผมไม่ได้ค่อยได้ลง TikTok ฮะ ถ้าหมายถึงคลิป short ก็คลิป short มัน feed ได้ดีฮะทำในคลิป short ปุ๊บก็เอามารวมกันเลยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตอบไปแล้วฮะแต่เป็นคนที่แปลกๆหน่อยฮะ แล้วก็เป็นคนขี้อายนิดนึง ถ้าหากไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะฮะ ตอบไปแล้วครับ เคยครับ อันนี้เคยทุกคนอยู่แล้วเนาะ ซึ่งอย่าไปบอกใครนะว่าผมแอบขโมยขนมพี่สาวมากินน่ะ เอาเป็นว่าปิด Q&A เท่านี้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่ามันจบแล้วล่ะ ขอบคุณที่คอยติดตามและสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เด็กน้อยตาดำๆคนนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ